เริ่มต้นยังไงดีนะครับ อยากเปิดร้านอยากมีร้านเป็นของตัวเองนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับสอนทำปลาหมึกครบวงจรดูจบเปิดร้านทำเป็นเองได้เลยนะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าเราจะเริ่มต้นยังไงนะครับ ในการเปิดร้านในการทำธุรกิจเล็ก ๆ ของเรานะครับเนาะทุกคนเนาะหลาย ๆ ท่านเหลือเกินทักมาถามผมนะครับ ว่าเป็นมือใหม่ค่ะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับอ่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีใครมันจะเริ่มต้นได้เก่งเลยนะครับ ทุกคนครับ แต่เราต้องเริ่มเพื่อที่เราจะเก่ง ทุกคนเข้าใจไหมครับ เริ่มให้ง่าย เลิกให้ยาก เริ่มให้ง่ายเข้าไว้ แต่เลิกทำให้ยากๆคำนี้มีความหมายนะครับ เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเริ่มต้นให้มันง่าย ๆ ครับ เห็นแล้วคิดปุ๊บคิดได้ปั๊บไปลงมือทำเลย ลองเสียบมาทานดูก่อนอ่าลองเสียบมาทานลองทำน้ำจิ้มดูก่อนอ่าแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะไว้แล้วว่าพรุ่งนี้กูจะทำอะไรบ้าง มันต้องแบบนี้ครับ เลิกให้ยากทุกคนฟังความหมายนี้ดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนขายของได้เออ เดือนหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าสองสามวัน ขายไม่ค่อยได้ ยอดขายไม่ค่อยดีเลิก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ผมขอบอกคำเดียวนะครับ เรียบร้อย เพราะเราไม่ เพราะเราไม่คิดแก้ไขครับว่าเราเอ้ยเราควรเพิ่มอะไรดีว่าลูกค้าเราต้องการอะไรไหมหรือว่าน้ำจิ้มเราไม่อร่อยหรือเปล่า เรากลับมาดูปัญหาก่อนครับ ย่างหมึกไม่สุกไหมเดี๋ยวนะครับย่างหมึกไม่สุกหรือเปล่าเหมือนหลาย ๆ ท่านนะครับ ลูกศิษย์ผมก็ทำได้จากการดูคลิป YouTube ผมเนี่ยไปเปิดร้านขายโหบางคนยอดขายวันละ เจ็ดแปดพันนะครับไม่ได้โม้นะครับวันละ เจ็ดแปดพัน สองสามพันบาทสบายมากเดี๋ยวนี้สิ่งที่มือใหม่จะเริ่มต้นนะครับ มันมีอย่างเดียวนะครับ แค่การลงมือทำนะครับ ทุกคนนะครับเนาะลงออกไปลงมือทำเท่านั้นแหละครับ ดูอย่างลูกศิษย์ผมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเขาทำได้จริงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เนี่ยครับส่งงานครับจานยอด เจ็ดพัน บวก ดู ดูครับทุกคนครับ ไม่ใช่หน้าม้านะครับเดี๋ยวนี้แซงเจ้าประจำแล้วครับ มันมีเจ้าขายก่อนแล้วครับเนาะหนึ่งเจ้าเนาะนี่เขาก็มาเรียนสูตรน้ำจิ้มของผมไปนะครับนี่ครับตอนนี้น้ำจิ้มวันสิบลิตรแล้วครับจานแทบไม่พอโอ้โหทุกคนดูเวลาขายหนึ่งเดือนกว่าๆเกินคาดครับ ผมอยากจะขายเหมือนอาจารย์ดิครับวันละหมื่น <laughs> โอ้ผมยังไม่ถึงเลยนะครับ ทุกคนครับยินดูครับเมื่อวานขายในหมู่บ้านค่าได้ หนึ่งพันสองร้อย วันนี้ได้ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วค่ะเนี่ยครับแค่นี้ครับทุกคนเนี่ยวันสองร้อยไม้น้ำจิ้มของอาจารย์อร่อยมากเนี่ยครับเห็นไหมครับออกไปเนี่ยสองร้อยไม้เท่าไหร่ สองพัน กว่าบาทเห็นไหมครับทำวันละสองร้อยไม้ก็กำไรวันละพันกว่าบาทก็โอเคแล้วครับดีกว่าเราไปเป็นลูกน้องเขาเยอะเลยนะครับเนี่ยครับทำได้ไหมครับสำหรับการที่เราไปเป็นลูกน้องเขาเราจะทำไม่ได้นะครับ ยอดขนาดนี้นี่ สองพันสี่ร้อย นะครับเนาะคนนี้ก็ขาย หนึ่งพันสี่ร้อย เริ่มขายใหม่ๆโอ้โหทุกคนครับ มือใหม่ทุกท่านที่อยากจะเริ่มอ่ะรีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับ รีบจับจองพื้นที่เป็นของตัวเองเลยนะครับ จะบอกก่อนนะครับเนาะเนี่ยครับ ทุกคนครับ นี่ผมพูดมั่วหรือว่าผมพูดจริงครับ ถ้าเป็นหน้าม้าคงไม่เยอะกว่านี้นะครับอันนี้เป็นคลิปเป็นรูปภาพใหม่ๆที่ลูกศิษย์ผมส่งมาให้ดูนะครับเนี่ยครับ ไม่ใช่เป็นรูปภาพเก่านะครับ ทุกคนครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ที่จริงมีเยอะกว่านี้อีก ผมไม่ได้มาลงให้ดูนะครับ เพราะผมเป็นโทรศัพท์แล้วผมจะลบรูปภาพทิ้งนะครับเนี่ยครับทุกคนครับ ดู พลังแห่งการลงมือทำ แล้วอีกอย่างวันนี้ไปลงตลาดนัด วันแรกทำไปสามร้อยกว่าไม้ดู สามพันกว่าบาท ขอบคุณมากค่ะ เป็นไง สองร้อยกว่าไม้ เรียบร้อยดีครับจาน หมดแล้วครับวันนี้ออกสี่โมง ขายสองทุ่ม นี่ครับ น้องนี่ก็โหดูทุกคนครับ มือใหม่นะครับ พยายามเริ่มต้นให้ง่ายนะครับ แต่เลิกทำมาให้ยากนะครับเนาะ เราจะเริ่มทำธุรกิจยังไงอะ แค่ดูต้นแบบแล้วไปลอกเลียนแบบแล้วไปลงมือทำเท่านั้นเองครับ มันง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยาก เนี่ยครับ ดูเห็นครับเม็ดเงินครับ บางคนก็ทำงานโรงงานนะครับ เลิกงานห้าโมงเย็นแล้วไปขายนะครับ ดูนะครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนออกไปสู้ชีวิตบ้างนะครับ อย่าไปจำกัดความคิดของตัวเองว่าเราทำไม่ได้นะครับ เรายังไม่ได้ลงมือทำเลย อย่าไปตัดสินนะครับ อย่าไปฟังขี้ปากของคนข้างบ้านเยอะนะครับ คนที่มันมาทำลายความคิดลบๆ ความคิดเราต้องคิดบวกเข้าไว้นะครับ อย่าให้เขามาทำลายความคิดของเราตรงนี้นะครับ ทุกคนนะครับ อยากทำอะไรก็ไปจัดการเลยนะครับ ทุกคนเนาะ เนี่ยครับ ไม่เห็นมีอะไรยากครับทุกท่าน เห็นไหมครับ เขายังทำได้แล้วเราเป็นใครเราจะทำไม่ได้ครับ เยอะพอไหมครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะ เนี่ยครับ ทุกคนครับ มันไม่มีอะไรยากครับ แค่เข้ามาดูช่องของผม วิธีการทำต่างๆ แล้วทุกคนเอาไปลงมือทำนะครับ มาดูว่าช่องผมขายอะไรบ้าง เออ แล้วแค่เอาไปลอกเลียนแบบเท่านั้นเองครับ นะครับเนาะ มันไม่มี มันไม่มีอะไรเยอะครับ เนี่ยครับ ทำไมผมถึงกล้าออกมาสอน กล้าออกมาทำอะไร เพราะผมรู้ว่ากลุ่มลูกค้าที่เขารอทานของอร่อยอร่อยอ่ะมีอีกเยอะทุกคนครับ คนไทยมีตังค์นะครับ ประเทศไทยมีเงินนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะครับ คนไม่มีเงินเขาก็ไม่มาซื้อของเราก็จบ แต่คนมีตังค์เขามาซื้อของเราก็จบครับ เราอย่าไปคิดแทนลูกค้านะครับ ทำของดีๆมีคุณภาพ นึกถึงใจลูกค้าเป็นหลัก คือแก่นสำคัญของการทำธุรกิจนะครับ ทุกคน ผมจะบอกให้ เห็นไหมครับ ทำไมผมถึงขายดีแบบนี้ทุกวันนะครับ ยอดผมก็ไม่เยอะนะครับ วันห้าหกพันนะครับ แต่อยู่บ้านนอกครับ เดือนหนึ่งก็แสนห้าครับ กำไรก็เจ็ดแปดหมื่นบาทต่อเดือนนะ ผมก็โอเคแล้วผมอยู่ได้แล้วครับเนาะ ถ้าเราทำงานไม่มีทางทำได้หรอกครับ เดือนละเจ็ดแปดหมื่นบาทต่อเดือน สำหรับเราถือว่าสูงแล้วใช่ไหมครับทุกคน เราเป็นคนจนเราเป็นชาวบ้านธรรมดา แล้วมีรายได้เดือนละแปดหมื่นอย่างเงี้ย รายได้สุทธิอะครับ เนี่ยครับทุกคนครับ มีฝันก็ต้องออกไปลงมือทำนะทุกคนนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเนาะ เนี่ยครับ ลงมืออะไรนะ <laughs> เริ่มต้นลงธุรกิจ เอ้ย ผมพูดมั่วแล้ว <laughs> เริ่มต้นยังไงดี อยากเปิดร้านขายปลาหมึกย่าง หนูไม่มีความรู้เลยค่ะ มันเป็นคำพูดที่ ไม่น่าพูดนะครับคำนี้ครับผมพูดจริงๆนะครับผมสอนไว้ให้ใน YouTube หมดแล้วก็แค่ดูแล้วแบบเสียบแล้วไปลอกเลียนแบบผมแล้วเอาไปขายแค่นั้นเอง อืม คีย์มันไม่มีอะไรเยอะหรอกครับสำหรับปลาหมึกย่างครับ เปลี่ยนคำถามใหม่ครับว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีกว่า อืม ไม่ใช่ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีไม่มีประสบการณ์ใครมันจะมีประสบการณ์ตั้งแต่แรกทำวะผมอยากถามหน่อยสิ ไม่เริ่มลงมือทำคุณก็คิดอยู่ที่เดิมก็ ทำงานอยู่ที่เดิมแหละวันสามร้อยยี่สิบห้าบาทถึงวันห้าร้อยบาทคุณก็อยู่ใช้ชีวิตของคุณอยู่แบบนั้นไปปีหนึ่งก็แค่กลับไปหาพ่อแม่ครั้งเดียวพอ แค่นั้นแหละครับชีวิตมันไม่มีอะไรยากครับแค่เราปรับความคิด แล้วจะเอาจริงเอาจังกับมันแค่นั้นแหละครับ ก็มัน เป็นธุรกิจที่สามารถทำเงินได้จริงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยผมพูดจริงๆนะครับ เราอย่าไปเกาะติดกระแสครับ ดูของที่มันจะทำเงินทำอะไรให้เราได้จริงๆนะครับเนาะ นี่ครับทุกคนครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากโอ้โหดูย่างถึงไว้แต่ละชุดดีทุกคนดู เนี่ยครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย ตัวละร้อยสองร้อยสองร้อยแปดสิบโอ้โหดูแต่ละชุดดีทุกคน สองร้อยแปดสิบตัวชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้สองร้อยหกสิบดู มันสามารถทำเงินได้จริงผมบอกแล้วว่าปลาหมึกย่างมันเป็นอะไรที่เขาไม่ใช่ซื้อสิบบาทยี่สิบบาทแล้วพอนะทุกคน ที่เด็ดสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ นี่นี่นี่ในโถนี่ <laughs>